สวัสดีครับผมมิตรรักแฟนโคกหนองนาทุกท่านครับ วันนี้เจอเจอกันเช่นเคยครับ กับทีมดาบวินัยรถขุดครับ ผ่านไปแล้วสามวันนะครับสามสี่วันนะครับ ทีม ขุดโคกหนองนาของช่างบ้านนะครับ ตอนนี้เรา หน้างานที่อยู่อำเภออยู่ที่ตำบลดอนยอ อำเภอเมืองนครนายกนะครับ มีปัญหาเกิดขึ้นแล้วครับมีปัญหาเล็กน้อยครับ อุปสรรคในการทำงานครับ ช่างบาทบอกว่าดินเนี่ยครับ เหนียวตึกเลยครับมันไม่ฟูครับและเป็นเลนครับ ดินเป็นเลนครับ ดินลักษณะนี้ก็จะ มีอุปสรรคในการปั้น ปั้นคันคูยากนิดหนึ่งครับเพราะว่า บางทีรีดแล้วก็มันไม่ค่อยอยู่ครับ ปั้นคันคูแล้วก็ดินมันก็จะไหล นะครับ เนี่ยครับดูดูช่างบาจะตักขึ้นมาให้ดูนะครับ เป็นเลนเลยนะครับ อันนี้เป็นเลนครับ ได้ยินช่างบาสบอกว่า หน้างานตรงนี้นอกจากจะเป็นดินเลนแล้วข้างล่างนะครับ ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าที่น่าเป็นห่วงคือยืนนานไม่ได้ครับ แมคโครยืนนานไม่ได้ ดินมัน นุ่มครับทำท่าจะจมเอาครับ ด้วยความที่ว่าเวิ้งนี้นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเวิ้งนี้เขาเรียกเวิ้งอะไรครับ แต่ที่รู้ๆคือ ปลาไหลเยอะมากครับ เมื่อสักครู่นี้ ผมเจอกับลุงเขามี อาชีพหาปลาไหลหาปลาขายนะครับ เนี่ยครับ มาเจอกันเมื่อกี้นี่พอดีเขา มาจาก ดักปลาไหลทางนู้นนะครับเขามาแล้วก็ขับ สามล้อพ่วงข้างซาเล้งนะครับ สาล้อสามล้อพ่วงนะครับผ่านมาเจอกันเมื่อกี้ได้ได้คุยกัน ก็บอกว่าแถวนี้นี่ปลาไหลเยอะมากครับ ตรงนี้ครับที่ช่างบาสขุดบ่อเมื่อวันก่อนเนี่ยครับ ตกตกแต่งบ่อเก่านะครับที่ขุดแล้วก็ได้ ลูกปลาไหลเล็กนะครับตรงนี้นะสามสี่ตัวที่ที่เห็นในคลิปก่อน ก็สอบถามจาก ลุงที่เขา หาปลาไหลในแถวนี้นะครับก็บอกว่าโอ้ตรงนี้เยอะมากครับ ปลาไหลเยอะมากวันหนึ่งเขา หาได้ สิบโลก็มีครับบางวันฟลุกๆหาได้เป็นสิบโลครับปลาไหลนะครับเฉพาะปลาไหล สิบโล อย่างไม่ได้ก็สองสามโลครับเขาก็เอาไปขาย โลหนึ่งสองร้อยห้าสิบบาทเขาว่างั้นนะครับ โลละสองร้อยห้าสิบบาท สิบโลก็สองพันห้าร้อยครับ ไม่ธรรมดานะครับ บอกเขาใช้วิธี ก็ใช้ ดักเอาครับ เป็นท่อ พี วี ซี ดัก ดักเอาไว้ แล้วก็ พอวันรุ่งขึ้นครับเขาก็จะมามากู้ มากู้เอาครับ อาหารก็มีปลานิลครับก็บอกปลานิลต้ม ต้มแล้วก็ เอาไป ไปทำยังไงนะครับไปไปทำให้มันละเอียดนะครับ แล้วก็คลุกกับขี้เลนนะครับ ทำเป็นอาหารของมันนะครับดักไว้ เอาใส่ไว้ในไอ้เครื่องดักของเขานะครับ อันนี้ครับ เนี่ยเมื่อกี้เพิ่งผ่านไปเมื่อกี้ครับ ก็เขาก็ใส่ไว้ช่วง เที่ยงเที่ยงบ่ายๆ พอวันรุ่งขึ้นเขาก็มากู้เอาครับเขาบอกงี้นะครับ ดงนี้เวิ้งนี้นะครับ เวิ้งปลาไหลครับเวิ้งปลาไหล โอ้ผมก็เพิ่งรู้ว่านครนายกนี้ นอกจากจะมี มะยงชิดเป็นของดีประจำจังหวัดแล้วยัง ยังมีปลาไหลที่ว่า มันมีอยู่เยอะครับ คือว่าผมไม่แน่ใจว่าที่อื่นมีแบบแบบนี้ไหมแต่ว่าตรงพื้นที่นี้นะครับมีเยอะมาก ยิ่งจะเป็นช่วงหน้านานะครับ หน้านาช่วงที่เขาทำทำนากันช่วงหน้าฝนนะครับช่วงหน้าฝนนะ มันจะเยอะมากลุงก็บอก ขนาดว่าช่วงนี้ก็ยังหาได้ขนาดนี้ช่วงหน้าฝนจะเยอะขนาดไหน นะครับ ดูช่าง โอ้ครับ ทอยดินครับเนี่ยครับ มันเป็นเลนเป็นตมอย่างนี้เลยนะครับ โอ้โห เป็นเลนครับเป็นเลน ก็จะทำงานยากนิดหนึ่งครับ อือหือดูครับ ต้องค่อยๆ ตักขึ้นมาแล้วก็ยัดใส่ไว้กองไว้ตรงนี้ครับตรงที่เรายืนอยู่นี่คือจะเป็นพื้นที่ที่เขาจะ ทำเป็นเป็นโคกครับปั้นโคกขึ้นมา ขอไปครับถ้ามีลมเข้ามาแทรกนะครับ เสียงอาจจะขาดไปบ้างตรงนี้นะครับตรงที่ยืนอยู่เนี่ยครับก็ปั้นไว้เป็นโคกสำหรับสร้างบ้าน นี่นะครับ แล้วก็ พื้นที่ที่ทำเสร็จไปแล้วเดี๋ยวจะพาไปดูตรงนี้นะครับ เป็นคลองไส้ไก่มานี่ แล้วก็จะมีท่อ พี วี ซี นะครับ ทำให้น้ำมันเชื่อมหากันเนี่ยครับท่อตรงนี้นะครับ เชื่อมไปหาบ่อ มันจะมีบ่อลูกนี้ครับบ่อลูกใหญ่ลูกหนึ่งแล้วก็บ่อลูกเล็กตรงนั้นอีกอยู่ติดกัน เป็นบ่อคล้ายๆกับ วงกลมสองวงกลมตัวเล็กตัวใหญ่ซ้อนกันนะครับ ตรงนี้ก็ทำเสร็จแล้วตรงนู้น เป็นหลุมขนมครกอยู่ด้านมุม ฝั่งทางโน้นอีกนะครับ ดูดูดูแล้วนี่ช่างบาสจะได้หยุดเที่ยวสงกรานต์หรือเปล่าครับเพราะว่าวันก่อนเพิ่งจะ ตกปากรับคำกับเจ้านายว่าเสร็จทันสงกรานต์ครับเสร็จทันสงกรานต์แน่ครับหัวหน้า <laughs> จะทันหรือเปล่าไม่รู้ละงานนี้ดูแล้ว สงสัยจะได้เล่นน้ำสงกรานต์อยู่กับแฟนสาว อยู่กับน้องแพมในทุ่งนานี้ละมั้งดูแล้วช่างบาส ดู ตักดินนะครับโยนดินจากตรงนั้น กองไว้ตรงนี้ก่อนเสร็จแล้วก็จะมีสระหรือจะมีบ่อตรงนั้นเล็กๆอีก ตรงนี้ครับที่เป็นบ่อรูปวงกลมตัวนี้จะเป็นบ่อใหญ่นะครับ บ่อเล็กนั้นก็กำลังขุดอยู่ครับ กำลังขุดตกแต่งอยู่อันนี้ขุดบ่อบ่อใหญ่เสร็จเรียบร้อยแล้วครับบ่อใหญ่นี้ก็มันจะซ้อนกันครับเป็นบ่อลักษณะซ้อนกันนะครับ แล้วก็จะมีวางท่อ พี วี ซี ครับเพื่อให้น้ำเชื่อมหากันกับคลองไส้ไก่ให้น้ำมัน วนหากันได้ครับลักษณะง่ายๆแนวคิดหลักการง่ายๆคือ ไม่ให้น้ำมันตายนะครับให้มันวนเชื่อมหากันครับ ดูดินครับ เป็นเลนครับเป็นเลนครับ น่ากลัวอยู่นะ หน้าดินที่เป็นหน้าดินดำนั้น นิดเดียวนะครับ พอลงไปนั้นก็จะเป็นแบบเป็นคล้ายๆเป็น เป็นเหนียวเลยอะ เออแต่ไม่ใช่ดูดูแล้วข้างบนมันเป็นคล้ายๆจะเป็น เป็นดินแบบไหนนะอีกสีหนึ่งอะมันไม่ใช่ว่าทรายนะ แต่ว่าข้างล่างนั้นข้างล่างถัดมานะมันจะเป็นดินเป็นเป็นดินเลนๆสีดำอีกทีอีกชั้นหนึ่งอะ เนี่ยครับ ลึกๆตรงกลางนี้ก็จะเป็นหลุมขนมครก ดูช่างบ้าน ขุดบ่อไปก่อนครับ ตรงมุมนี้ก็ คลองไส้ไก่ครับ คลองไส้ไก่รูปฟรีฟอร์มครับ ก็จะโค้งเว้า เป็นโค้งเว้าเล่นลีลาครับ จะไม่ตรงเสียทีเดียวครับ นี่ครับมาตรงนี้แล้วก็ตรงหัวมุมก็จะมีหลุมขนมครกอยู่นี่ครับ ดูดินครับ ดินเป็นเลนดำ เหนียวๆครับ อันนี้นะครับคือความ อันตรายนะครับ คือหน้าดินเนี่ยครับ มันสไลด์ลงไปเลยครับเนี่ย ดินตัวนี้ครับ คือขุดไปแล้วดินดินมันขาดครับเอ่อหน้าดินมันนิดเดียวครับ แล้วก็มันเป็นเป็นดินเหนียวครับ ชั้นดินเหนียว แล้วก็ถัดมาก็เมตรหนึ่งก็จะเป็นเลนเลนดินดำเลยครับ เป็นดำครับ เป็นเลนดำ หน้าดินนิดเดียวครับ หน้าดินน้อยมากครับ เนี่ยครับ อาจจะเป็นด้วยพื้นที่แบบนี้มั้งครับที่ ปลาไหลเยอะ ปลาไหลอาจจะชอบลักษณะดินแบบนี้ คิดว่านะครับ คิดว่า ดูครับ อันนี้ยังไม่เสร็จนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะต้อง <coughs> ขุดตรงนี้เป็นเป็นวงกลมครับ เหมือนกับบ่อลูกนั้นครับ แต่ว่าจะเล็กกว่านิดนึง ดูเพราะ บ่อลูกนี้จะเป็นบ่อใหญ่ขออภัยครับ บ่อเล็กฝั่งนู้น บ่อฝั่งนี้จะใหญ่กว่า นะครับ เอาครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนครับผม เจอกัน เจอกันใหม่ครั้งหน้าครับผม ขอบคุณมากสำหรับการเข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณมากครับทุกท่านครับ สวัสดีครับ